วันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมครับหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel นี่ครับพี่น้อยการยืนด้วย เอฟ ซี พอครับ นี่ครับอยู่กับพี่น้อยการครับเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนี่ครับเป็นการเฝ้าบนครับเน้นปุ้มแม่กันนี่ไปหดแนมยา นี่ครับพูดถึงการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งครับ ออกแรงมาก็จะลำบากหน่อยครับเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ มันก็บอกค่อยมีหญ้าเนาะ นี่ครับปล่อยเขากินไปตามมีตามเกิดครับเอาอาหารเสริมอย่างทุกรอบที่ผมมื้อพอครับ เขากินไปอย่างไปนะครับนี่ครับบรรยากาศ ฝนมันไม่ค่อยตกครับถ้าฝนตกมีหญ้าขึ้นงัวก็จะอ้วนหน่อย อันนี้ก็บอกถือว่าผอมครับเพราะผมเพิ่งอาหารเสริมเรื่อย นี่ครับ รายการการนั่งสลักวันนู้นครับการระวังออกถนนเนอะ บ่ต้องเดินไปที่ไปอยู่ในรังลินม้วนพอมัน มุดรังลินนะครับไปไรพุ่นกันลูกนี่ครับเป็นการเดินไปแล้ว บ่ต้องไล่มันลงมาสลักว่า ครับ บรรยากาศมันเจอเด็กๆเลี้ยงงัว เดี๋ยวตอนเที่ยงผมก็เอาเข้าคอกแล้วครับเพราะอากาศมันร้อน ของงัวเป็นขี้ตกของงัวน็อกครับ นี่ครับถ้าใครอยากเลี้ยงงัวไรทุ่งงัวแล้วลูกนี่เลี้ยงต้นหลุมต่ำนะครับแต่สถานที่เลี้ยงก็ต้องมี ถ้ามีก็เลี้ยงได้ครับนี่ผมก็ใส่เลี้ยงที่ตัวเองครับ แล้วก็เลี้ยงฝากที่พี่ที่น้องครับ ที่เขามีที่ก็ขอเลี้ยง เพราะเขาบอกให้ลงทุ่งแล้วครับตอนนี้นะลงกลางทุ่งนาละ ถ้าลงกลางทุ่งนาเขากลัวเหยียบกันนาเขาพัง นะครับมันก็เล็มไปครับ ตามมาตาของกัน บรรยากาศดีๆครับ จากเด็กเลี้ยงวัว นี่ครับมีผักบุ้งผักบุ้งกำลังแมนมันกับปัดกันแล้วครับ อย่างน้อยก็มีอาหารเติมผักบุ้งมีอย่างครับ ก็ไอเล็มไป หนองน้ำก็แห้งขอดครับ ผมมีน้ำ บังครับบนลอยกับข้างห้วยกับเลาะกินไปครับใบกล้วยใบเอ มีอาหารเคี่ยวเสริม สลักเอาไว้กินนี้ มันก็อยู่อยู่ครับพอพี่ย่างมันได้เล็มมันก็อยู่ครับงัว ถ้าบอกมีหญ้าเขาก็แหกคอกแหกเอครับ ต้องมีอาหารเสริมตลอดมีเฟียงมีอย่างตลอด คนที่อยากเลี้ยงก็ต้องมีเวลาให้เขาครับ เพราะการเลี้ยงงัวเป็นการลงทุนระยะยาวครับ นี่ผมก็เอาไว้บนนักแล้วเพราะช่วงนี้มันแล้งแล้วก็งัวราคาถูกครับผมขายตอนช่วงงัวแพงไปแล้ว เหลือติดฝูงไว้ประมาณสิบกว่าตัวครับยี่สิบตัว ครับ ได้กินหญ้าเขียวก็ดีใจ งัวมันเกยครับงัวฝูงนี้มันจะบ่บ่เร็วครับกินเล็มไปเรื่อยๆ หากินหาเล็มไปเรื่อยๆครับ นี่ ไอ้แดนก็อยู่บนครับรอเขี่ยเข่าแล้ว เราผักกระถินนะครับ คนในห้องผักกำใต้เด้อ นี่พอเอาคนที่ชอบสัตว์ครับ บรรยากาศบ้านนอกเขา เลี้ยงไปตามธรรมชาตินะครับ พอลองน้ำนะครับ แล้งมาแล้ง แห้งแก๊บครับ เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายครับ ต้นทุนต่ำเลี้ยงวัวไร่ทุ่งนะครับ นี่ขนาดอาหารเสริมนะครับอย่างที่จะหยอดนะครับงัว เอาอาหารเสริมเอาฟางเสริมเอาหญ้าในเปียบดเพิ่มเพิ่มการหญ้าในเปียบดเนี่ยนักว่า ว่า ปล่อยเขาเล็มไป อู้นครับมาดูกันกันดู หญ้าช่วงนี้ก็ข้างห้วยข้างห้องครับจะมี ข้าง คันคลองครับจะมีนะ กลางทุ่งนี้บ่มีแล้วครับมาดู เยอะพอครับ เอฟ ซี ครับ ผมแรง ครับกลางทุ่ง เจ็บเปรียวแดดครับ แทบจะบ่มีหญ้า แรงจัดครับ ปูนตีเขาเขาก็บ่ให้เลี้ยงครับ เขากลัวโดนไม้โดนตอกครับไม้สักเล็กเขาปลูกไว้อยู่ เขาปลูกเขาก็หวังได้นะครับนะอย่างเราเลี้ยงนะเขาก็หวังได้ครับ โอเคครับฝากถึง เอฟ ซี ที่ชอบเลี้ยงวัวนะครับนะครับการเลี้ยงวัวไร่ทุ่ง ลดต้นทุนได้แล้วครับแต่สถานที่เลี้ยงก็ครับแคบหน่อยครับ สู้ๆกันครับสวัสดีครับ